นา นานา นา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  จากบ้านนอกสู่เมืองฟ้า เดินมาตามหัวใจ จากมาตามความฝันที่ใฝ่ หวังว่าต้องได้ดี
จะว่าอืม อย่าไปเล่นอะไรเสี่ยงขนาดนั้น อ้าว ถามว่าจะเนี่ยแต่ลูกค้ารอ เราเหมือนกันตรงไหนเลย หลวงพี่มา แม่ชีเล่าให้ฟัง ฉะนั้นถึงต้องประชุมกันทุกเดือนไงจ้าพอผิดลงมา โอ้ถ้าถูกมาเนี่ยเจ้ามือตามหาเลยเนี่ยไหนหาสมปองอยู่ไหนนะ พ่อปากแดงก็หนักแล้วหาสมปองปากเขียวอีก เผอิญโชคดีมีประสบการณ์ตรงนี้ก็เลยไม่ค่อยท้ออยู่อ่ะพ่อแม่อาตมาไม่จบฮะ ล่าสุดแม่อาตมานอกจากดำรงตำแหน่งมารดาพระมหาสมปองแล้วยังดำรงตำแหน่งเบาหวานด้วย ดูหน้าตาก็เป็นเบาหวานอยู่หลั่นล้ามีความเหมือนหนูนาไปท้องกับคนคนอื่นในวัดชัยเงี้ยแล้วภูผาต้องรับผิดชอบอะไรประมาณเนี้ย ชิงนางชิงนาง ภูผาเขานิสัยดีนะเสียสละให้คนอื่นตลอด อาตมาไม่ได้ดูหรอกจ้านี่เจ้าว่าเล่าให้ฟัง เจ้าว่าชอบดูชิงนาง หลอกเจ้าว่าชอบดูรักเกิดในตลาดสด หลวงเจ้าบอกชอบไปต๋องต๋องมันจริงใจอ่ะมาพูดอะไรเชื่อต๋องเองล้างที่ต๋องเลย อันนี้ก็ไม่ได้ดูอันนี้ลองเจ้าว่าเล่าให้ฟัง อ่ะกลับมาเรื่องพ่ออาตมาหน่อยนะฮะพูดมาเจ็ดตลาดก็ต้องมีตลาดเยอะหน่อย ถึงไหนแล้ววันนี้สมปองแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้วมาอำเราอ่ะโอ้เราก็ปากสั่นว่าจริงว่าใช่ว่าแม่ก็ถูกต้องพอขึ้นโปหกมาเล่นมุกเดิมพวกก็ไม่พัฒนาสมปองดูที่จอราชหาสมปองแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้วฮ่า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  เอาภาพช่วยกลัวไม่หัก สมปองแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้วสวนคืนเลยไม่เป็นไรเมียของเจ้าก็เป็นแม่ข้าเช่นเดียวกัน เราสองคนรักผู้หญิงคนเดียวกันเวลาอาตมาทำงานเหนื่อยเหนื่อยอะไรเหนื่อยอะไร แม่อาตมาเหนื่อยกว่า ของไม่ได้โชว์ดีเหมือนที่นี่ขายของโชว์ห่วย หรือเรียกว่าโชว์ห่วยหรือโชว์ห่วยห่วย ไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนขายอะไรทีเดินหาแทบไม่เจอ แต่ไม่ค่อยยึดติดหรอกก็นอนที่ไหนนอนเข้าของเลยนะ ทำไมนอนที่นี่กระทิงแดงกำไรขวดละห้าสิบสตางค์ขายขวดหนึ่งขายยี่สิบขวดถึงจะคืนได้ โยมทุกคนทุกท่านก็นอนเฝ้าส่วนพ่อก็มีอาชีพดั้งเดิมเกี่ยวกับน้ำท่วมน้ำไม่ท่วมฝนแล้งฝนไม่แล้งน้ำไม่ท่วมไปขายให้พ่อค้าคนกลางโดนกดราคาอาตมาเคยบอกหลายครั้งพ่อเป็นคนอีสานถ้าขายเขาให้พ่อค้าคนอีสานไปขายให้พ่อค้าคนกลางให้อย่าง พระอื่นเขาจะฮากับเราไหม โอ้พระอะไรเล่นมุกโอท็อป ขำเป็นภาคเลยทีเดียว อ้าวอารมณ์ดีแล้วอ่ะอย่างอาตมาเนี่ยเวลาถ่ายรูปไม่ค่อยมีปัญหาโอ้พระอาจารย์ทำไมเป็นกันเองเลยขอถ่ายรูปได้ตลอดจริงๆมันเป็นปมส่วนตัวฮะ ตอนเด็กๆพี่สาวกับเพื่อนชายแต่เขาเรียกว่าเพื่อนจริงๆคือแฟนนั่นแหละไปเที่ยวเขื่อนจุฬาภรณ์คนบ้านนอกอะเที่ยวเขื่อนเป็นหลักถ่ายวิวถ่ายน้ำ ฟิล์มโกดักสามสิบหกภาพฟุกๆเลยไปสามสิบแปดไม่มีดิจิตอลถ่ายได้จำกัด เอื้อยถ่ายรูปนะแม่ถ่ายรูปด้วยหน่อยนะพี่นะได้รูปป้าสองรูปอ่าไม่มีเลยไม่มีท่าอื่นท่าสิ้นคิดสองภาพ โอเคแค่นี้แหละนี่ถ่ายกับเพื่อนถ่ายกับแฟนก็บอกเถอะ เอาเรามาเป็นไม้กันหมาตลอดเลยนะ ตลอดเลยเขาก็ถ่ายรูปกันข้างหน้าเราก็อยู่ข้างหลังอยากถ่ายกับเขาอ่ะ เฮ้ยติดวิญญาณใครมาด้วย ทุกภาพนะ โดนด่าแหลกลานอ่ะด่าแบบร้องไห้อ่ะ ร้องไห้แล้วมันเกิดปมด้วยไหมมันเกิดปมอ่ะตั้งใจเลยอนาคตข้างหน้านะถ้ามีโอกาสถ่ายรูป ถ่ายแหลกลานเลย ทุกวันนี้ไปออกทีวีป๊าบอาจารย์ถ่ายรูปเลยนะครับ อาจารย์ครับถ่ายรูปหน่อยครับไม่รู้กดตรงไหนครับดีโทรศัพท์ซื้อมาใหม่ครับรถก็ไล่หลังมาขึ้นรถตู้ไงรถไล่หลังมาทีมงานอาจารย์ไปนะครับโอ้โหรถไล่หลังแล้วอาจารย์ไปก่อนเลยโยม เราอ่ะไม่กล้าทิ้งหัวหน้าอยู่แล้วล่ะทิ้งกูตาย แต่โยมเมื่อไหร่จะเจอกันเมื่อไหร่จะเจอกันไปก่อนเลยเพราะว่าตอนนั้นอยู่ห้างแห่งหนึ่งแล้วกันนะฮะก็ต้องเดินข้ามรถก็ต้องติดอยู่แล้วก็เลยถ่ายรูปกับโยมป้าโยมก็ขอบคุณอาตมาก็เดินข้ามสะพานลอยรถก็มาถึงพอดี ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เจอเขาทำอะไรให้เขาได้ก็ทำให้เขาอะไรโยมใครใหญ่หลวงพ่อหลวงพ่อนี่แหละใหญ่ขอบคุณมากครับหลวงพ่อครับ คือแกแค่อยากรู้ว่าใครใหญ่ ก็แค่ตอบแกมาแกก็สบายใจแล้ว ตอบเขาไปเถอะตอบเขาไปเถอะถึงว่าจะเป็นคำถามโง่ๆก็ตอบเขาไปเถอะไม่เป็นไรห้องน้ำอยู่ไหนถึงป้ายมันจะชัดเจนเราก็ชี้ให้เขาเถอะบางคนเขาไม่เคยมาเขาไม่รู้จริงนะถึงจะเห็นป้ายเขาก็ไม่เข้าใจก็เลยไปยืนคู่กันนะ ก็อาจจะไม่รู้เป็นห้องน้ำก็ได้ใช่ไหมฮะเราไม่ได้ฉลาดทุกคน สรรพากรนี่จมูกไวมากอย่าว่าแต่พลอยเลยจ้ะอาตมาโดนมาห้าปีแล้ว สิบปีแรกทำงานไม่เคยรู้จักกันเลยสมัยเราโนนโนเนมอบรมนักเรียนพอออกทีวีปั๊บว่าอาจารย์สมปองใช่ไหมคะเจริญพรสรรพากรค่ะ ในในชีวิตไม่เคยรู้จักคนชื่อสรรพากรมาก่อนนะ ไม่ไม่ไม่รู้จักจริงๆอย่าว่าอาตมาจริงอาตมาขออนุญาตสรรพากรนะคะเก็บภาษีค่ะ มีอะไรกับอาตมาเหรอแหมเห็นออกทีวีเยอะนะคะมีซีดีกับแกรมมี่ด้วยนะคะมาคุยกันหน่อยไหมคะ จมูกไวมากเลย ตั้งแต่ปีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ปีนี้ปีที่หกแล้วฮะที่อาตมาได้ภาษีอาตมาไม่ถือว่าเสียนะอาตมาได้ให้ฮะได้ให้เอาเงินไปพัฒนาประเทศเอาไปทำถนนรูปตัววาย ลังเลปั๊บรถพุ่งเลย ตกปุ๊บตกปุ๊บตกปุ๊บ ทำถนนตัววายให้เราตาย ก็ว่ากันไปก็แล้วแต่ หลังๆสมปองเห็นไหมพี่สนุกน้อยลงแล้วพี่ก็ขยับมาเป็นสมองของสังคมฉะนั้นสมปองทำเหมือนพี่ได้เลยพี่ไม่ว่าสนุกน้อยลงแล้วสมปองก็ขยับมาเป็นสมองของสังคมแต่ตอนนี้สมปองอยู่ที่เดิมไปก่อนพวกพี่อยู่ตรงนี้ ขอบคุณมากครับพี่ครับ เออมันต้องมีรุ่นพี่รุ่นน้องเวลาเลื่อนยศเลื่อนอะไรเนี่ยไปข้ามหัวกันปลัดกระลงกระลาโหมอะไรก็มีปัญหาได้นะถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันอีกเศรษฐกิจจะไม่ดีนะก็ว่ากันไปทุกคนทุกท่านอ่ะเข้าสู่ประเด็นเลยนะเรื่องการทำงานลำบากอาตมาใช้ย่ามเหลืองมาโดยตลอดเลย ตอนนี้ก็มีสีแดงแจ่มเล็กน้อย เพื่อความสมานฉันท์ สะพายย่ามเหลืองลงใต้โอ้โห คนใต้ชอบมากครับ
ปีล่วงปีล่วงนะสะพายย่ามเหลืองถูกต้องนะครับถูกต้องแล้วแสดงว่ามีวิสัยทัศน์ในการพูดหรือ ฉลาดก็เป็นว่าที่ด็อกเตอร์ ได้รับย่ามเหลืองด้วยความชื่นชมเราก็ชอบย่ามเหลืองเป็นการส่วนตัวเจอแสงเจอแดดแล้วมันผ่อง
สะพายยามเหลียงของอีสานบ้านกับของโยมเอ๋ยสะพายย่ามเหลืองของอีสานบ้านตัวเองโยมเอ๋ยอาตมาแปลให้เรียบร้อยแล้วนะ
หลวงพี่มาแล้วสรุปแป้
สรุปว่าพอเห็นเราก็เซลเราพอเห็นย่ามเหลืองสงักสารพัดนี่มันตีมือหยอกล้อเราหรือว่าเราเป็นพระอารมณ์ดีโกรธใครไม่เป็นไม่ไหวพี่สมปองครับมันบอกเป็นแนวนะครับเดี๋ยวบอกเป็นแนวนะครับ หลวงพี่สิมาใส่ย่ามเหลียงจังไหน เขาเป็นคนอีสานสีสีซัวกับแดงไว้ก่อน เป็นมีพระคุณกับเขาเด้ มีทวงบุญคุณเล็กน้อย อาตมาก็ไม่อยากให้โยมทะเลาะกันไม่อยากเสียลูกค้า ไม่ไม่อยากให้โยมทะเลาะกัน ก็เลย เปลี่ยนไปใช้ย่ามม่วงอยู่ช่วงหนึ่ง ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร วันนั้นลงสนามบินเชียงใหม่ชายสองคนยืนคุยกันไม่แน่ใจผู้ชายจริงหรือเปล่านี่วอเหลือเกินเจอปั๊บสะกิดกันเลยไหม
อุ๊ยแล้วพระมหาสมปองในตัวเธออุ๊ยตั้งใจย่ามม่วงด้วยท่านเป็นพวกเราหรือเปล่า
มันยังเหนื่อยยังท้ออยู่ครับอาจารย์ครับผมฟังพระอาจารย์เหมือนจะเก็ตแต่ผมไม่เก็ตครับ เอางี้แล้วกันถ้าโยมรู้สึกเหนื่อยท้อพอชีวิตจริงมันดราม่าเนาะอาตมาเข้าใจ นึกถึงใครดีนะที่เราจะได้เอามาทำงานอาตมาทำงานเกือบทุกวันแต่กลับบ้านทุกเดือน วันเดียวอาตมาเข้าไปสองวันสามวันยิ่งดีใหญ่ พ่อแม่แก่แล้วหนึ่งไปให้กำลังใจสองไปเอากำลังใจมาทำงานพอจะเหนื่อยปั๊บพ่อทำไร่ทำสวนตากแดดร้อนเปรี้ยงๆทั้งวันไหม้หมดแล้วหน้าพ่ออาตมาโยม อาตมาเย็นสบายใครคิดทฤษฎีเรื่องเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นคนแรก หมอผ่าตัดโรคหัวใจเอาใจเขา คุณโอลานมองหน้าจะพูดทำไมครับ มาใส่ใจเรา เข้าใจไหมไม่เข้าวัดบ่อยแต่คุณอยู่ในวงการคุณก็รู้เหมือนกันนะคุณอยู่ที่นี่คุณรู้ทุกซอกทุกมุมหรือเกือบเกือบทุกซอกทุกมุมคุณก็บอกเขาสำหรับคนที่เขาเข้ามาใหม่ บริการเขามีพรหมวิหารธรรมนะสวิตใหม่หัวใจบริการเมตตามีความรักทุกคนที่เข้ามา
ไปคือ
ลูกค้าคือ รู้สึกจริงๆนะอย่าแค่ท่องนะอย่าท่องนะแค่ต้องรู้สึกจริงๆนะอย่าแค่ท่องคุณพ่อคุณแม่ของคุณโยม ไม่รู้วันนี้วันไหว้นอกจากนึกถึงบรรพบุรุษไม่รู้นึกถึงวันบรรพบุรุษหรือเปล่าวันศาสตร์ต้องนึกถึงอะไรมาไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้ อาจจะนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณของเราด้วยนะบ้านหลังแรกกลับไปที่นั่นครอบครัวเรานี่บ้านหลังที่สองนะอิมพีเรียลสำโรงเป็นบ้านหลังที่สอง เพราะการกระทำของลูกบางคน คุณโยมและลูกๆที่รักทั้งหลาย สุดท้าย เทียนจะเหลือเพียงไส้ดำๆที่วางอยู่บนเชิงเทียน สุดท้ายชีวิตคุณพ่อคุณแม่เรา ค่อยรักท่าน ค่อยทำความดีเพื่อท่าน เราอาจจะสมใจนะโยมนะ หากเราจะรอให้ถึงวันนั้น คุณโยมและลูกๆที่รักทั้งหลาย ก็มีแต่วันจะโค่นล้มลง นำศพของท่าน ใส่โลงทองอย่างดี นำไปไว้ที่วัด นิมนต์พระสวดเจ็ดวันเจ็ดคืน แล้วลูกน้อยผู้โง่เขลา ก็ไปเคาะที่ข้างโลงศพของพ่อของแม่ พร้อมกับพูดว่า พ่อจ๋าแม่จ๋า พระมาแล้ว รับศีลนะพ่อพ่อแม่มีชีวิตอยู่ ไม่เคยหาอะไรให้ทานเลยคุณโยมเอ้ย แล้วท่านตายลงท่านได้อะไร ท่านได้ข้าวต้มถ้วยเดียวที่ลูกน้อย เอาไปวางไว้ข้างโลงศพ สุดท้าย สัปเหร่อเขาก็ไปเทให้สุนัขกินนะคุณโยมนะ เพราะมันบูดแล้ว ดีกว่านำศพของท่านใส่โลงทองอย่างดีนำไปไว้ที่วัด มอบดอกไม้ ให้พ่อแม่ แม้เพียงดอกเดียว ดีกว่าพวงหรีดร้อยพวงพันพวง ที่เราไปวางไว้ข้างโลงศพของท่าน นี่ ที่เรานำไปให้ท่าน ในเมื่อท่านมีโอกาสจะได้ทานแล้ว จะหาเหตุผลทำไมต้องตั้งใจทำงานต้องเป็นคนดีต้องมีหัวใจบริการ ต้องเป็นคนอารมณ์ดีมีแต่ความสุข เพราะลูกคือแก้วตาดวงใจเหตุผลนะทำไมเราต้องทำถ้าต้องการเหตุผล ลูก โดนชื่นชมคนอื่นชื่นชมใจพ่อแม่ก็เหมือนได้รับการชมเชยไปด้วยชื่นชมไปด้วย เอาละหาในอดีตตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวตอนนี้ก็ตาม โยมอาจจะเคยด่าเคยเถียงคุณพ่อคุณแม่เคยโกหกอาจจะขาดสติอาจจะไม่พอใจบันดาลโทสะบางอย่างแสดงกิริยาการไม่ดี เราจะมากล่าวขอโทษขอขมาท่านท่านที่ทำให้เราได้มีโอกาสมานั่งตรงนี้มีวันนี้ พนมมือทุกคนทุกท่านน้อมวันทาไหว้ก้มศีรษะค้างเอาไว้อย่าเพิ่งเงยขึ้นจนกว่าบทเสภานี้จะจบลงทั้งหมดวันทา
สำนึกแล้ว ความเลว ถูกซึ่งแล้
วแนววิธี ที่ ทำบาป กราบเท้าแม่ ซึ่งใจแท้ แม่อภัย ให้หมดเสียละหยด ที่รถริน ลูกทวิน
ลืมตาขึ้นมานะจ๊ะทุกคนทุกท่านเหลือเวลาเล็กน้อยฟังอาตมามาประมาณชั่วโมงเศษๆฟังโยมสักนาทีเศษๆแล้วกัน ร้องเพลงนี้สักเกือบเกือบครึ่งเพลง จริงๆอาตมาก็ไม่ได้เริ่มเก้าครึ่งนะไม่ได้เริ่มแปดครึ่งนะรู้สึกจะเริ่มตัวเราจะเข้ามาแล้ว เกือบเกือบครึ่งเพลงฮะ แสบแก้วหูมากเลยทีเดียวฮะเสียงดัง ส่วนมากจะไปพังบ้านพ่อแม่ โอ้ยให้มันเหลือห้อยตีห้อยมือเนี่ย ทั้งบ้านตีเมื่อเราเจ้าบ้านให้สังคมมาเยอะแล้วให้โรงเรียนให้ร้อยมันเก่ามาก แมวก็ชอบขึ้นไปขี้บนเพดาน แล้วมันก็เหม็นมากเลยแล้วพ่อแม่อาตมาก็นอนดมอยู่ อาตมาก็เลย เสียงดังจัง วางลงเสาเอก สักหลังนะ ไม่รู้พ่อแม่จะได้อยู่นานแค่ไหนนะหกสิบแปดหกสิบหก แล้วตอนนี้ไม่ค่อยสบาย
จะซื้อกับข้าวซื้อเสื้อผ้า เอาที่ตามใจแม่ ฝันเป็นจริงเมื่อไร คงได้กลับไป ดูแล เหนื่อยยังไง
สงสารชุดเขานะ
ก็ตามแต่ จะทำให้แม่ภูมิใจ
เอาไปใส่